เจอกับผมอีกแล้วครับกับจารย์เรย์บอลเต็งประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคมครับสำหรับเมื่อวานต้องบอกว่า ไม่เป็นไปตามอย่างที่วิเคราะห์ไว้เท่าไหร่ครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับสำหรับเมื่อวานครับสามคู่ที่ให้ไปครับคู่แรกครับฮีฟโดบเจอกับโคเปนเฮเกนคู่นี้ให้ต่อโคเปนเฮเกนที่ราคาหนึ่งลูกครับสุดท้ายโคเปนเฮเกนครับชนะไป สองศูนย์ กินไปเต็มๆครับคู่ที่สองครับเม็ดเจอกับโอลิมปิกมาร์เซยคู่นี้ให้ต่อโอลิมปิกมาร์เซยทีมเยือนที่ราคาครึ่งควบลูกครับสุดท้ายเสมอกัน สองสอง ครับคู่ที่สามครับคาซาเปียเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนคู่นี้ให้ต่อสปอร์ติ้งลิสบอนที่ราคาหนึ่งลูกครับสุดท้ายลิสบอนบุกไปชนะได้ สองหนึ่ง เจ้าไปครับ สำหรับเมื่อวานครับฟุตบอลที่ให้ไปครับครบทุกรสชาติจริงๆครับกินเต็มหนึ่งคู่เจ้าหนึ่งคู่เสียเต็มหนึ่งคู่ครับต้องบอกว่าขออภัยด้วยจริงๆครับสำหรับวันนี้เราลุยกันใหม่ครับอย่าไปกลัวครับอย่าไปหย่องครับฟุตบอลวันนี้ค่อนข้างจะหลากหลายครับผมจัดมาให้ทุกคนสามคู่เน้นๆเหมือนเดิมครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้เช่นเคยครับ แอท ยู เอฟ เอ เค ครับ มารับเครดิตรับ ทีเด็ดฟรีๆได้เลยครับใครคิดว่าตัวเองเจ๋งพอครับมาร่วมทายกิจกรรมผลบอลเอาไปเลยครับเครดิตฟรีๆครับบอล วี ไอ พี ก็มีให้ทุกคนครับคอยให้ทีเด็ดบอลเต็งครับคอยให้ทีเด็ดคู่ไหนดีคู่ไหนเด็ดคู่ไหนกระแสไปตรงไหนครับน้ำราคามันไปตรงไหนครับมาตามกันได้ครับอย่าลืมนะครับ แอท ยู เอฟ เอ เค ครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับคู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับโคโลนครับสำหรับคู่นี้เป็นนัดเปิดสนามของทั้งสองทีมครับในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลนี้ครับเตะกันเวลาห้าทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับนัดที่ผ่านมาของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในฟุตบอลเยอรมันครับพวกเขาบุกไปชนะสกอตไมล์หกประตูต่อหนึ่งสำหรับโคโลนครับนัดที่ผ่านมาในเยอรมันครับเช่นกันครับพวกเขาบุกไปชนะออสนาบุกได้สามประตูต่อหนึ่งในการดวลลูกจุดโทษครับ ในเวลาเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับต้องต่อเวลาก็ทำอะไรกันไม่ได้สุดท้ายดวลลูกโทษครับเป็นโคโลนที่คมกว่าครับชนะไป สามหนึ่ง สำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาถ้าใครยังจำกันได้นัดนั้นเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับที่เปิดบ้านถล่มโคโลนไปหกประตูต่อหนึ่งสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับต้องบอกว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับน่าเสียดายจริงๆครับฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาครับมีลุ้นแชมป์ครับแชมป์อยู่ในมือพวกเขาครับขอแค่นัดสุดท้ายพวกเขาชนะ ได้พวกเขาจะเป็นแชมป์ครับแต่สุดท้ายพวกเขาครับนัดสุดท้ายทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับไมล์ไป สองสอง ครับทำให้ยื่นแชมป์ให้กับบาเยิร์นมิวนิคครับโอ้โหต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆครับแต่พวกเขา น่าจะลืมได้แล้วครับ กลับมาลุยกันใหม่ครับฟอร์มดีเหลือหลายครับในช่วงบอลกระชับมิตรที่ผ่านมาครับเจอกับใครก็ยิงประตูได้ตลอดเจอกับใครก็ถล่มครับอุ่นเครื่องฟอร์มดีเหลือเกินครับในฟุตบอลเยอรมันครับนัดที่ผ่านมาก็ถล่มคู่แข่งได้วันนี้เปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนโคโลนแพะบ้าโคโลนฉายาของพวกเขาครับต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าดีครับในการกระชับมิตรก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่นัดที่ผ่านมาเกือบเอาตัวไม่รอดครับในเยอรมันครับโคโลนครับต้องบอกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขา จบ อันดับสิบเอ็ดของตารางคะแนนครับต้องบอกว่าอยู่กลางๆค่อนไปข้างล่างของตารางคะแนนครับฤดูกาลที่ผ่านมาไม่ค่อยประสบความสำเร็จไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าเท่าไหร่ครับสำหรับโคโลนครับสำหรับคู่นี้บอกเลยครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ฟอร์มช่วงหลังดูดีกว่าเล่นในบ้านด้วยครับเจอกัน เจอกันนัดที่ผ่านมาก็เป็นดอร์ทมุนด์ที่ถล่มไปได้ครับวันนี้ก็คงจะออกมาทรงประมาณนั้นครับดอร์ทมุนด์ดูดีกว่าดอร์ทมุนด์เหนือกว่าครับกับราคาลูกควบลูกครึ่งไม่มีอะไรมากครับขอแค่ให้วันนี้ครับดอร์ทมุนด์ไม่ยิงนกตกปลาใช้โอกาสไม่เปลืองครับน่าจะชนะโคโลนได้สบายสบายครับฟอร์มมันต่างกันพอสมควรนะผู้เล่นดอร์ทมุนด์ก็ดูดีกว่าครับสำหรับคู่นี้ลุ้นเม็ดสองกันยาวๆกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ราคาต่อลูกควบลูกครึ่งครับ เราไปต่อกันคู่ที่สองเลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างโอลิมปิกลียงพบกับมงปลีเยครับในลีกเอิงฝรั่งเศสครับเที่ยงคืนตรงครับ ตามเวลาของบ้านเรานัดนี้เป็นนัดที่สองของพวกเขาในลีกเอิงฤดูกาลนี้ครับสำหรับโอลิมปิกลียงเจ้าบ้านวันนี้ครับอันดับสิบห้าของตารางคะแนนครับหนึ่งนัดที่ผ่านมายังไม่มีสักคะแนนสำหรับ ฝั่งทีมเยือนครับมงโปลิเยครับอันดับเจ็ดของตารางคะแนนตอนนี้ครับหนึ่งนัดที่ผ่านมาพวกเขามีแค่หนึ่งคะแนนครับ สำหรับผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับนัดที่ผ่านมาของโอลิมปิกลียงพวกเขา เปิด หัวมาไม่ดีเลยครับไปแพ้ให้กับสตาร์บุกสองประตูต่อหนึ่งสำหรับมงโปลิเยครับนัดที่ผ่านมาครับเปิดสนามเปิดบ้านเสมอกับเลออาร์ไป สองสอง ครับผลงานถือว่าผิดหวังด้วยกันทั้งคู่ครับ สำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นโอลิมปิกลียงครับที่เปิดบ้านชนะมงโปลิเยไป ห้าประตูต่อสี่ครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นโอลิมปิกลียงเจ้าบ้านต่อที่ราคาหนึ่งลูกครับลียงช่วงหลังต้องบอกว่าไม่ดีเลยครับ โอ้โห ไปทำอะไรมาครับแพ้มาตลอดครับห้านัดติดต่อกันครับตั้งแต่ฟุตบอลอุ่นเครื่องครับยันนัดเปิดสนามนัดที่ผ่านมาฟอร์มเละเทะเหลือเกินครับ ลียงฤดูกาลที่ผ่านมาก็ไม่ดีครับโอ้ไม่ได้ลุ้นแชมป์ไม่ได้ลุ้นฟุตบอลยุโรปไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับเป็นทีมกลางๆตาราง ของลีกเอิงฤดูกาลที่ผ่านมาครับโอ้โหจัดว่าเป็นอดีตทีมใหญ่ทีมหนึ่งครับโอ้โหแต่หลังๆครับเกิดอะไรขึ้นครับเรามักจะได้ยินวลีเด็ดของพวกเขาครับลียงลงเป็นยิงครับช่วงหลังครับลียงลงไปทำไมครับไม่ยิงเลยครับลียงช่วงหลังฟอร์มไม่ดีครับวันนี้ดันมาเปิดบ้านเจอกับมงโปลิเยต่อด้วยราคาหนึ่งลูกโอ้โห เปิดมาได้ยังไงครับมงโปลิเยโอเคครับอาจจะไม่ได้เป็นทีมที่แข็งแกร่งอะไรครับแต่พวกเขาเป็นทีมที่ ด้วยสไตล์การเล่นครับตีหัวเข้าบ้านครับไม่ได้ก็ไม่เสียไว้ก่อนครับเราจะเห็นชัดเลยครับว่าช่วงหลังพวกเขาผลงานจะหนักไปทางเสมอฤดูกาลที่ผ่านมาก็เป็นทีมจอมเสมอทีมหนึ่งครับมงโปลิเยครับคือไม่ได้กูก็ไม่เสียครับ มึงยิงได้กูก็จะยิงคืนเป็นประมาณนี้ครับไม่ค่อยเจอใครโอ้โหต้องบอกว่า นอกจากจะเจอกับทีมที่ต่ำชั้นกว่าจริงๆพวกเขามักจะถล่มได้ครับแต่เจอกับทีมที่ เหนือกว่าครับหรือทีมที่เท่าๆกันนะพวกเขาเนี่ยจะเล่นสไตล์นี้ตลอดอึดอัดครับใครเล่นด้วยกับมงปลีเยครับ วันนี้ด้วยราคาที่ต่อมาลียงต่อหนึ่งลูกโอ้โหต่อได้ไงครับยังไม่ลงตัวผมมองครับอะไรอะไรมันก็ดูขัดหูขัดตาไปหมดสำหรับลียงครับผมมองครับ ไม่น่าจะทำอะไรมงปลีเยได้ครับไม่ลงตัวมงปลีเยเองก็รู้ดีครับอย่างที่ผมบอกครับสไตล์ตีหัวเข้าบ้านครับมองแล้วครับคู่นี้ไม่น่าจะยิงกันขาดครับแพ้ชนะไม่เกินเม็ดครับชนะก็ชนะไม่ขาดแพ้ก็แพ้ไม่ขาดครับราคามาแบบนี้ก็ลองมงปลีเยครับอุ่นใจกว่าครับสำหรับคู่นี้มั่นใจมงปลีเยใสๆครับ เราไปต่อกันคู่ที่สามครับคู่สุดท้ายครับอัลเมเรียเจอกับเรอัลมาดริดครับเราข้ามไปที่ลาลีกาสเปนครับ เที่ยงคืนครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับทั้งสองทีมมาเป็นหน้าที่สองครับในฟุตบอลลีกของพวกเขาแล้วครับสำหรับอัลเมเรียครับ อันดับ สิบแปด ของตารางคะแนนตอนนี้ครับหนึ่งนัดที่ผ่านมายังไม่มีสักคะแนนครับสำหรับเรอัลมาดริดครับอันดับสามของตารางคะแนนตอนนี้ครับหนึ่งนัดที่ผ่านมามีสามคะแนนครับ เราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับนัดที่ผ่านมาของอัลเมเรียพวกเขาเปิดสนามแพ้ให้กับราโยเบเยกาโนในบ้านของพวกเขาไปศูนย์ประตูต่อสองครับสำหรับเรอัลมาดริดครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะแอดบิลเบาได้สองประตูต่อศูนย์ครับในนัดเปิดสนามครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นเรอัลมาดริดที่ชนะอัลเมเรียไปสี่ประตูต่อสองราคาวันนี้เปิดมาเป็นเรอัลมาดริดทีมเยือนต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาเป็นประมาณนี้อยู่แล้วครับไม่ต้องแปลกใจครับต้องเป็นประมาณนี้ครับอัลเมเรียไม่ได้ดีอะไรเลยครับฤดูกาลนี้ก็ยังห่วยแตกต่อเนื่องครับต่อจากฤดูกาลที่ผ่านมาครับต้องดิ้นรนหนีตกชั้นยันนัดสุดท้ายฟอร์มในการอุ่นเครื่องที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตัวผู้เล่นต้องบอกว่าไม่มีคุณภาพเท่าไหร่ไม่ได้เรื่องครับห่วยจริงๆครับฤดูกาลนี้ก็คงยังต้องหนีตกชั้นครับผมมองนะครับอัลเมเรียฤดูกาลนี้เป็นทีมเต็งทีมหนึ่งครับที่ ที่น่าจะตกชั้นนะมันผมมองดูเหมือนเล่น มันอยู่คนละระดับกับลาลิก้าสเปนครับโอ้โหเล่นกันแบบสเปะสปะไม่มีทรงไม่มีรูปแบบครับจะเล่นบอลสั้นเล่นบอลยาวจะอุดจะเล่นเกมรุกมันมั่วซั่วไปหมดครับวันนี้ยังไงเจอเรอัลมาดริดไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านเรอัลมาดริดแน่นอนครับเรอัลมาดริด อยู่ที่พวกเขาครับเหนือกว่าทุกตำแหน่ง เหนือกว่าทุกอย่างครับอยู่ที่พวกเขาจะยิงได้กี่เม็ดเท่านั้นเองครับอยู่ที่พวกเขาจะถล่มกี่ลูกเท่านั้นเองครับยังไงเรอัลมาดริดก็สามคะแนนครับ ไม่รอดครับอัลเมเรียมันห่วยจริงๆครับเรอัลมาดริดคู่นี้ผมบอกเลยครับใจจริงผมอยากไปราคาที่แพงที่สุดของเรอัลมาดริดเลยครับ โอ้แต่ผมขอยืนพื้นไว้ก่อนครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ บอกเลยครับวันนี้ครับอัลเมเรียมีสิทธิ์โดนถล่มครับถ้าวันนี้ลูกแรกของเรอัลมาดริดมาเมื่อไหร่ อัลเมเรียโดนถล่มเละแน่นอนครับถ้ามาไวนะครับริวมาดริดสอนบอลอัลเมเรียแน่นอนครับวันนี้สำหรับคู่นี้มั่นใจไปที่ริวมาดริดครับไม่มีอะไรมากครับกับราคาลูกควบลูกครึ่งลุ้นไม่สองเท่านั้นเองครับคู่นี้ต่อริวมาดริดที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สามคู่จัดไปเน้นๆครับคู่แรกครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับโคโลนคู่นี้ให้ต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านที่ราคาลูกควบลูกครึ่งคู่ที่สองครับโอลิมปิกลียงเจอกับมงโปลิเยคู่นี้ให้รองมงโปลิเยทีมเยือนที่ราคาหนึ่งลูกครับคู่ที่สามครับอัลเมเรียเจอกับริวมาดริดคู่นี้ให้ต่อริวมาดริดที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับสำหรับวันนี้สามคู่ครับชอบตัวไหนจัดเลยครับขัดตัวไหนก็สวนครับแต่สามคู่วันนี้ผมบอกเลยครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด น่าจะ มาเต็มๆนะครับสำหรับวันนี้ครับ โอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับผมครับจารย์เรย์บอลเต็ง